นี่ฉันบอกไปตั้งหลายครั้งแล้วนะว่าอย่าโทรมาที่เบอร์นี้ ถ้ามีคนเห็นฉัน เดี๋ยวฉันจะซวยเอา ใครบอกเธอกัน ไม่ใช่แบบนั้นไม่มีใครแต่งงานเราหน้า ฉันได้ยินเสียง คนกำลังมาแล้ว ค่อยคุยกันที่หลังนะ
ฉันไม่เคยคิดจริงๆนะว่าเธอจะทำแบบนี้ได้น่ะ คนดีๆที่ไหนที่ทำกับน้องสาวแบบนี้น่ะมายัง เธอกับพี่น้องฉันไม่ต่างกันสักนิดเลยนะ
จะเอายังไงก็ว่ามาจะโวยวายยังไงก็เชิญเลย แต่ฉันไม่อยากจะให้ดราม่านี้มันออกไปจากห้องนี้เข้าใจไหมฉันไม่มีเวลามาอธิบายให้เธอฟังแล้วเข้าใจนะ
มายัง มายัง มายังมายังเปิดประตูนะปล่อยฉันออกไปสิ มายัง เอาล่ะ ประทับฝ่ามือเอาไว้ที่ผนังของบ้านเราได้เลยนะ
คือฉันไปห้องน้ำมา
เอาละ ใช้เท้าขวาเตะไหแล้วก็ทำให้ข้าวมันหกมา หลังจากนั้นก็วางเท้าเลย เธอน่ะทำได้ใช่ไหมล่ะ ทิ้งรอยเท้าเอาไว้นะ ก้าวเท้าเข้าชีวิตใหม่ หลังจากนั้นเดินไปที่ห้องพระ เธอไม่รู้หรอกว่าเธอกำลังจะเจอกับอะไรอนัญญา จากวันนี้ เธอจะต้องร้องจนเป็นสายเลือด ฉันขอสาบานเลย นี่เป็นครั้งแรกที่เธอเข้ามาในห้องพระเรา เธอขอพรอะไรล่ะ
ท่านให้ทุกอย่างกับฉันแล้วล่ะ ฉันขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็ขอพรจากเขา ขอให้ฉันได้เป็นภรรยาที่ดี และเป็นสะใภ้ที่ดีด้วยค่ะ โดยการทำให้บ้านมีชื่อเสียงมากขึ้น
โอ้โห ทำไมไม่ขออะไรอย่างอื่นล่ะ ครอบครัวน่ะคาดหวังสูงนะรู้ไหม
ฉันพร้อมจะเรียนรู้ทุกอย่าง หลังจากคุณให้พรฉัน
ถ้าอย่างนั้นล่ะ ก็เตรียมตัวเอาไว้เลย ขอให้ท่านให้พลังเธอมากๆ เพราะการอยู่บ้านฉันเนี่ยมันไม่ง่าย ไม่ง่ายเลยสักนิด
นมตั้ง5 แก้ว ทำให้ใครเหรอคะ นี่นะมันคือของชักตีนะ
ก็คุณนายเขาสั่งมาน่ะ แล้วคนใช้ทุกคนก็ห้ามถามอะไรมากมายด้วยนะ ทำสิ่งที่สั่งไว้ก็พอ เข้าใจไหม พิธีแต่งงานจบแล้ว ตามธรรมเนียมของบ้านเรา เราจะต้องทำพิธีอีกนิดหน่อย ถ้าจะได้เป็นสะใภ้ของบ้านหลังนี้อย่างเต็มตัวเลย โอ้ตายจริงไหมนะ สะใภ้ของแม่เนี่ยบอบบางกว่าที่คิด นี่ทำไมล่ะเธอกลัวเหรอ ฉันก็แค่ล้อเล่นน่ะ นี่เป็นธรรมเนียมของเรา เราจะต้องทำพิธีนี้ สามีภรรยาที่แต่งงานใหม่ก็จะต้องหาแหวนแล้วใครเจอแหวนก่อนเนี่ย ก็จะได้คุมชีวิตของคู่รักแต่ว่าฉันเนี่ย ก็ได้ปรับเปลี่ยนพิธี สักนิดหนึ่งนะเรามาเริ่มกันเลย
หนูเคยเห็นมาก่อนค่ะ ในนี้มีอะไรใหม่เหรอคะแม่
เรื่องก็คือ มันไม่ใช่แค่ชักตีเท่านั้น พี่น้องของเขาก็จะทำพิธีด้วย นี่ พิธียังไม่จบเลยนะ ถ้าอย่ายอมแพ้สิ ฉันรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะยากนะ แต่ว่าเราจะต้องทำตามธรรมเนียมเอาไว้ เราจะต้องทำให้ได้นะ มาสิ เดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเองนะ มา